คุณรู้หรือไม่ครับว่าตำนานทั้ง 4 คนนี้ลงเล่นในตำแหน่งกองหลังที่ต้องคอยเข้าปะทะและสกัดตัดเกมคู่แข่งอยู่เสมอ แต่พวกเขาเหล่านี้กลับไม่เคยได้รับใบแดงเลยแม้แต่ครั้งเดียว คนแรกฟิลิป lahm ตำนานกองหลังของเสือใต้ bayern มิวนิกที่ลงสนามไปมากกว่า 600 เกม และไม่เคยได้รับใบแดงเลย ว่ากันว่าตลอด 1 ปี lahm ไม่เคยทำฟาวล์เลยแม้แต่ครั้งเดียว คนที่ 2 ลุคยังกองหลังชาวอังกฤษที่ลงเล่นให้กับทีมในกองอังกฤษมาแล้วมากมายหลายทีม ลงเล่นไปทั้งหมด 442 เกมตลอดอาชีพการค้าแข้ง และไม่เคยได้รับใบแดงเลยแม้แต่ใบเดียว คนที่ 3 แอรอน ฮิว อดีตเซนเตอร์แบ็กของ newcastle และฟูแล่มก็เป็นอีกหนึ่งผู้เล่นที่ไร้ใบแดง แม้จะลงเล่นในลีกที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกก็ตามแต่ และคนสุดท้ายเกรตาโนซิเลีย ตำนานกองหลังของไอ้ม้าลาย juventus ที่ลงสนามไปมากกว่า 600 เกม แต่กลับโดนใบเหลืองไปแค่เพียง 4 ใบเท่านั้น